เค ในคลิปนี้ขอนำเสนอเป็นรถ Toyota Camry ปี ศูนย์สี่ ตัว Q ราคาเงินสดเลยค่ะทุกท่าน เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี ค่ะ เกียร์ออโต้ เครื่องดี เกียร์ดี สีสวย แอร์เย็น ภายในกว้าง สะอาด ทะเบียนไม่ขาด เอกสารมีครบนะคะ เรียบหรูดูแพงค่ะทุกท่าน สภาพสวยงามตามรูปเลยนะคะ ภายในดูดีตลอดทั้งคันค่ะ ภายนอกก็ดูได้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ด้วยค่ะ ตัดกับลายไม้ดูงดงามค่ะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้านะคะ มีแอร์ตอนหลังเย็นฉ่ำสบายตลอดทั้งคัน เก้าหมื่นเก้าพัน บาท สนใจโทรคุยสอบถามและนัดดูรถด้วยตนเอง ติดต่อผู้ขายได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปเลยค่ะ admin ใส่ข้อมูลเบื้องต้นให้ทั้งหมด เพื่อจะได้สะดวกต่อการติดต่อและนัดชมรถตัวจริงกันนะคะ สวัสดีค่ะ